ตำบลพระแท่น อำเภอท่ามะกา เป็นหนึ่งใน สิบห้า พื้นที่ต้นแบบของจังหวัดกาญจนบุรี ในการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเป็นจุดคิกออฟของจังหวัดในการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ผู้นำชุมชนตำบลพระแท่นทั้ง สิบห้า คน มีความรู้ ทักษะ และทัศนคติในการขับเคลื่อนชุมชนให้มีศักยภาพ โดยกิจกรรมดังกล่าวได้สร้างแรงกระตุ้นให้เกิดขึ้นในความคิดของผู้นำการเปลี่ยนแปลง ให้หันมาสำรวจตัวเองว่า เราในฐานะผู้นำชุมชนจะนำพาชาวบ้านทุกคนไปในทิศทางใด และจะอยู่รอดหรือไม่ในสถานการณ์ปัจจุบัน จากองค์ความรู้ที่ได้รับเรื่องการสร้างความมั่นคงทางอาหาร การบริหารจัดการดิน น้ำ ป่า การเรียนรู้ความสำเร็จของโก่งธนูโมเดล และการลงมือปฏิบัติจริงในกิจกรรมเอามื้อสามัคคี ผนวกเข้ากับองค์ความรู้ที่ได้เรียนรู้มาจากแหล่งความรู้อื่น สู่นวัตกรรมการบริหารจัดการขยะเปียกภายในครัวเรือน ให้กลายเป็นปุ๋ยหมักเพื่อบำรุงดิน ภายในแปลงผักสวนครัวขนาดย่อม หรือที่เรียกว่าการปลูกผักหมักปุ๋ยในจุดเดียวหรือคีโฮ
นะครับผมก็ได้ประชุมทั้งสิบห้าท่าน ร่วมกันว่าเราจะขับเคลื่อนชุมชนของเรายังไงขั้นแรกก็คือเรากลับมาปุ๊บเราก็เริ่มทำจาก กลุ่มผู้นำของเราก่อน เริ่มจากครอบครัวของเราก่อนแล้วก็ขยายแผ่ออกไปกว้างๆให้กับชุมชนของเรา ก็ได้รับผลเป็นอย่างดีนะครับตอบรับจากชุมชนของเราเป็นอย่างดีเป็นแม่ข่ายเป็นมีลูกข่ายมาศึกษาดูงานของเราจากที่เราศึกษาดูงานกลับกลายมาเป็นเราเป็นแม่แบบให้คนที่ข้างนอกมาศึกษาดูงานของเรา
ผักคีโฮนี้จะเป็นผักปลอดสาร สามารถปลูกกินได้ในครัวเรือน เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกสิ่งนั้นลงไป เราปลูกยกระดับขึ้นไป ไล่ๆกันมาเราไม่ต้องเก็บทีเดียวหมด ในช่วงแปลงเดียวเราสามารถเลี้ยงคนในครอบครัวได้ ถ้าเราขยายไปเรื่อยๆเราก็สามารถเลี้ยงคนต่อไปได้อีกเยอะขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วพอเราปลูกผักคีโฮแล้ว เรามีผลผลิตเยอะขึ้น ทางกลุ่มก็มีการเปิดตลาดให้เราเอาผักปลอดสารของเราไปจำหน่าย ให้คนในหมู่บ้านในชุมชนเราได้รู้จัก ตอนนี้ในหมู่บ้านเรามีผักคีโฮ ทั่วทุกหลังคาเรือนแล้ว เราภูมิใจมากที่กลุ่มของเราทำผักคีโฮขึ้นมาในครั้งนี้
จากผลการขับเคลื่อนงานของผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลพระแท่น ที่มีความชัดเจนและมีการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม จังหวัดกาญจนบุรีจึงเสนอให้ตำบลพระแท่นเป็นตัวแทนเข้าร่วมการประกวดผู้นำการเปลี่ยนแปลงดีเด่น โดยคณะกรรมการได้เล็งเห็นถึงความทุ่มเท และผลการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น อันส่งผลให้ตำบลพระแท่นได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงดีเด่นระดับเขตตรวจราชการที่ สาม และได้รับงบประมาณสนับสนุนให้จัดทำโครงการส่งเสริมนวัตกรรมของการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อขยายผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงกว้างมากยิ่งขึ้น โดยโครงการดังกล่าว มุ่งขยายผลองค์ความรู้และนวัตกรรมเกี่ยวกับการปลูกผักคีโฮ และห่วงทองคำให้เป็นที่รู้จักและนำไปใช้ได้อย่างกว้างขวาง รวมทั้งเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนภารกิจ ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และสร้างสิ่งแวดล้อมให้มีความต่อเนื่องอย่างยั่งยืน กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย แกนนำชุมชน และแกนนำเยาวชนในเขตพื้นที่ตำบลพระแท่นจำนวน สี่สิบห้า คน มีกิจกรรมสาธิตการทำแปลงผักคีโฮและห่วงทองคำ การรับมอบวัสดุเพื่อนำไปฝึกอบรมขยายผลในพื้นที่อื่นต่อไป
ก็สนุกครับแล้วก็รู้จักวิธีการทำห่วง อะไรห่วงทองเหรอใช่ไหมห่วงทอง
ใช่ใช่หงทองครับ
แล้วก็มีทำแปลงคีโฮด้วยครับก็สนุกดีครับ
ไปแนะนำกับเอ่อผู้ที่สนใจหรือแบบอยากจะศึกษาจริงๆครับผมก็เอ่อนำแนะนำมาทางที่ศูนย์พัฒนาหรืออะไร ที่ผู้ที่มีความรู้ครับประมาณนั้น
จากการขับเคลื่อนของผู้นำตำบลพระแท่น สร้างแรงระเบิดจากภายใน และส่งต่อสิ่งดีๆนี้ไปสู่ระดับอำเภอและระดับจังหวัด เพื่อมุ่งก่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร สร้างความเชื่อมั่นว่าตำบลพระแท่นจะเป็นต้นแบบของการบริหารจัดการ และมีความมั่นคงทางอาหาร สามารถดูแลตนเอง หมู่บ้าน ตำบล และอำเภอต่อไปได้
คือทำยังไงก็ได้ให้ของเราอยู่รอดเมื่อเกิดภัย ภัยภัยไม่ภัยอันตรายต่างๆที่จะเข้ามาไม่สามารถทำลายเราได้เพราะว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองครับ
จากความต่อเนื่อง เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ส่งผลให้ตำบลพระแท่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี สามารถบูรณาการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น จากความร่วมมือร่วมใจของผู้นำ ทำให้ปัจจุบันตำบลพระแท่น ได้รับการยอมรับ เกิดความสามัคคี สามารถบริหารจัดการให้เกิดความเข้มแข็ง พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนพร้อมทั้งแบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้แก่ผู้อื่นต่อไปได้